ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ <coughs> วันนี้เมย์ก็จะมารีวิวครีม ครีมนี้นะคะ MEIRONG Princess นะคะ ใช้ดีมาก เมย์ใช้มาเกือบสองปีแล้วแหละ สองปีครึ่งอ่ะ เออ ก็มีลูกค้าอยู่ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบ กว่าคนอ่ะ เก้าสิบ ถึง น่าจะ เก้าสิบ ถึงร้อยหนึ่งอ่ะ เออ ลูกค้าก็ถามเข้ามาว่า เออ แม่ค้าไม่มีโปรโมชั่นอะไรหรอ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะบอกว่าครีมนี้ซื้อมาก็ เอ่อ ตามราคาที่ขายนะคะ ก็คือไม่ค่อยได้กำไรอะไร แต่ว่าก็คือเพื่อความสวยของผู้หญิงนะคะ เมย์ก็สามารถที่จะแบบ เออ ขายได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าโปรโมชั่นมีโปรโมชั่นเมื่อไหร่เดี๋ยวเมย์ก็จะมาแนะนำก็คือ ก็ซื้อครีมชุดหนึ่งจะแถมสบู่ไปก้อนสองก้อนอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะคะ อ่า สำหรับลูกค้าที่สั่งครีม ทาผิวนะคะ ครีมทาผิวเพื่อความกระจ่างใสนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเมย์จะส่งให้ตอนเช้า ก็คือตอนนี้เมย์เพิ่งกลับมาจาก มออ่ะ ก็เลยมารีวิวให้ แล้วก็กำลังจะจัดส่งสบู่นะคะ สบู่ที่ลูกค้าสั่งเข้ามาเมื่อเย็นนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เมย์จะมาแพ็คให้นะคะ ลูกค้าสั่งมาสามสิบก้อน เมย์ก็เลยต้องสั่งกับทางร้านเขานะคะ ก็สั่งมาสามสิบกว่าก้อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เมย์จะไปส่งให้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่โอนแล้วก็แจ้งเมย์ด้วยนะคะ เพราะว่าเมย์ไม่แน่ใจว่าคนที่โอนอ่ะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะก็มีคนโอนเข้ามาหาเมย์หลายคนอะไรอย่างงี้นะคะ เมย์ก็จำไม่ได้นะคะ อืมครีมนี้นะคะที่ใช้อย่าลืมทาผิวนะคะ ทาผิวตอนเช้าเย็นก่อนนอน ใช้ดีมากขอบอกแล้วก็หอมด้วย เมย์ชอบมากนี่นะคะ เมย์ก็กำลังแพ็คของกำลังจะส่งให้ลูกค้านะคะ นี่ก็คือสบู่ที่เพิ่งมาใหม่นะคะ อ๋อ แล้วก็มีสบู่อีกตัวหนึ่งที่เมย์กำลังจะมาลองใช้สบู่ตัวนี้นะคะ ใช้สำหรับอาบน้ำก็คือเดี๋ยวเมย์อ่ะจะซื้อมาลองใช้ดูก่อนว่ามันใช้ดีไหม ถ้าใช้ดีเดี๋ยวเมย์จะมาบอกนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอลองใช้สักประมาณสองอาทิตย์ แล้วเดี๋ยวเมย์จะมาบอกนะคะว่ามันเป็นยังไงสบู่นี้นะคะเดี๋ยวเมย์จะลองใช้ดูก่อน เมย์สั่งมาประมาณสิบก้อนได้อะก็คือลองมาใช้ดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวเมย์จะมารีวิวให้ลูกค้าดูนะคะ อืม สบู่นี้ โอเค วันนี้เดี๋ยวเมย์ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ลูกค้าที่โอนมาแล้วขอแจ้งเมย์ก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะว่าถ้าโอนมาแล้วเมย์ก็สามารถที่จะจัดของแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยส่งให้ได้ ถ้าสมมติว่าเออไม่บอกเมย์แล้วเมย์ก็ไม่รู้ว่าเออเนี่ยใครเป็นคนโอนมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยววันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมนะคะครีมนี้ใช้ดีมากแล้วก็หอม อย่าลืมมาอุดหนุนเมย์นะคะ
นี่คือเคล็ดลับของวุ้น
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันนี้ไว้แค่นี้ก่อน
The
บ๊ายบา
Secret Plus
ย